มาเรามาเริ่มกันต่อนะครับนักเรียน ในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ มันเป็นยังไงเรามาดูกัน การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียว เราจะเขียนอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b c เป็นค่าคงที่ ค่าคงที่ ค่าคงตัวก็เป็นพวกตัวเลขเนาะ และ x เป็นตัวแปร เมื่อแยกตัวประกอบแล้วได้ตัวประกอบของพหุนามดีกรี1ที่ซ้ำกัน หรือเป็นกำลังสองของพหุนามดีกรี1เรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ ทีนี้นักเรียนอาจจะงงว่า อ่านจากนิยามแล้วอาจจะงงมันคืออะไร เดี๋ยวครูสอนให้นักเรียนลองทำในตัวอย่างเลย สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ ก่อนที่เราจะนำความรู้เรื่องตรงนี้ไปใช้ในตัวอย่างนะ สิ่งที่จะต้องจำให้ได้คือกรอบสีเขียวนี้ ax กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเห็นไหม a บวก b ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้เราจะเรียกกำลังสองสมบูรณ์ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองกำลังสองสมบูรณ์ ทีนี้ a ต่อไปครูจะใช้แทนคำว่าหน้า b ตรงไหนเป็น b ครูจะใช้แทนคำว่าหลัง ตัวนี้ก็ได้เป็นจาก a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อันนี้เวลาเทคนิคการจำของครูนะก็คือครูจะจำตรงนี้ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง จะเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง ทั้งหมด พูดว่าทั้งหมดเพื่อที่ให้เราเข้าใจว่า อ๋อมันยกกำลังสองทั้งหมดนะในวงเล็บที่เราพูดไปที่แรกว่าหน้าบวกหลัง อีกสูตรหนึ่งหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเช่นกัน ทีนี้ เราเช็คก่อน เราแยก ความก่อน เรามาดู ตัวอย่าง ข้อ1เลย โจทย์บอกว่าให้เราพิจารณาว่า พหุนามในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นพหุนามดีกรี2ที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์หรือไม่ การที่จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์คืออะไร เมื่อกี้พหุนามที่อยู่ในหน้าตาแบบนี้ ถ้ามันอยู่ในกำลังสองสมบูรณ์มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์มันจะสามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปนี้ได้ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองหรือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองได้ เรามาดู ข้อ 1 x กำลังสองบวก 4x บวก 4 วิธีทำเราใช้ความรู้เดิม x กำลังสองบวก 4x บวก 4 แยกเป็น2วงเล็บให้ครูก่อน การแยกเป็น2วงเล็บทำไง หน้าคูณหน้าต้องให้ได้หน้า อะไรคูณกันได้ x กำลังสองก็ต้องเป็น x กับ x หลังคูณหลังต้องให้ได้หลัง เลขอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้4สำหรับข้อนี้คือบวก2กับบวก2และเช็คขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรใกล้คูณใกล้ได้เป็น 2x ที่เป็นบวกไกลคูณไกล 2x ที่เป็นบวกรวมกันได้บวก 4x ได้กลางไหมตรงนี้จะต้องได้กลาง ตรงนี้คือพจน์กลางได้ถูกต้องแสดงว่าเราแยกตัวประกอบของ x กำลังสองบวก 4x บวก 4ได้เป็น2วงเล็บก็คือ x บวก2กับ x บวก2นักเรียนสังเกตไหมว่า x บวก2กับ x บวก2หน้าตามันเหมือนกันเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของ x บวก2ทั้งหมดกำลังสองได้ในความรู้ของเรื่องเลขยกกำลังอย่างเช่นบางคนยังมองไม่ออกครูบอกว่า7คูณ7เราเขียนเป็นเลขยกกำลังได้เท่ากับ7ยกกำลัง2 x คูณกับ x ก็ได้เป็น x กำลัง2ถูกไหม 2x คูณ 2x ก็ได้เป็น 2x ทั้งหมดกำลัง2แบบนี้ วงเล็บก็เหมือนกัน วงเล็บ2วงเล็บนี้เหมือนกัน เราก็สามารถเขียนรวมได้หน้าตาเลขยกกำลังแบบนี้ให้เป็นเลขยกกำลังเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะสรุปว่า x กำลังสองบวก 4x บวก4เป็นอะไร เป็นพหุนามดีกรี2ที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์จบแล้ว1ข้อเรามาดูข้อ2กันต่อ ข้อ2วิธีทำ X กำลังสองบวก 8x บวก 15 แยกเป็น2วงเล็บทำยังไง เหมือนเดิม หน้าคูณหน้าให้ได้หน้า หน้าคูณหน้าให้ได้หน้า มันได้เป็นอะไร x กับ x หลังคูณหลังต้องได้หลัง เลขอะไรบ้างคูณกันได้15 1คูณ15ก็ใช่3คูณ5ก็ใช่ลบ1คูณลบ15ก็ใช่ลบ3คูณลบ5ก็ใช่ ทีนี้คุณเลือกบวก3กับบวก5มาตรวจสอบใกล้คูณใกล้ บวก 3x ไกลคูณไกล บวก 5x รวมกันเป็น บวก 8x เท่ากับพจน์กลางไหม เท่า แสดงว่าเราแยกเป็น2วงเล็บนี้ถูกต้องแล้ว ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า2วงเล็บนี้หน้าตาเหมือนกันไม่เหมือนกันโทษทีมันไม่เหมือนกัน มันจะเขียน รวมรูปเป็นเลขยกกำลังแบบข้อ1ได้ไหม ไม่ได้ มันเลยทำให้เรารู้ว่าข้อ2เนี่ยพหุนามในข้อ2เนี่ย x กำลัง2บวก 8x บวก15มันไม่เป็นพหุนาม ดีกรี2ที่เป็น กำลังสองสมบูรณ์ ข้อ1เป็นข้อ2ไม่เป็น มันเป็นพหุนามดีกรี2แต่ไม่ใช่ กำลังสองสมบูรณ์ เดี๋ยวนักเรียนลองทำข้อที่เหลือดูนะครับ